ไปกันที่นครศรีธรรมราชกันบ้างนะครับก็ได้จัดเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ และว่าเทวัดพระพรหมตำบลนาพรูอำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราชนายส้มชายลีลาน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานพิธีเปิดการเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานภาครัฐเอกชนผู้นำท้องถิ่นท้องเทและก็พุทธศาสนิกชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมครับ
ค่ะนางส้มซี่แสงแก้ววัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชก็กล่าวว่าการจัดกิจกรรมเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกก็เป็นกิจกรรมที่กำหนดขึ้นตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและความเป็นไทยเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทางนี้ก็เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการบำเพ็ญบำเพ็ญคุณงามความดีถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ที่ทรงสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รวมกันทำความดีถวายพระราชกุศลแสดงออกถึงความรักชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์และก็ธำรงรักษาไว้ให้มั่นคงสืบไปนะครับ
อืม